เปิดมามึงก็เออเฮ้ยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูคาด belt ก่อน เดี๋ยวค่อยคาดออก
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ชะอำ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ยังไม่ออกเลยพี่
เอาละวันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่
บางแสนเอาให้หมอนไปคนเดียว
เราจะไปกันที่ชะอำนะฮะ ก็ไม่มีอะไร ไปเถอะไป
เอา เพื่อ
ดูดูมันตัดผมแล้วเว้ย มันตัดผมแล้วเว้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน
โอ้โห
เส้นอาถรรพ์
ตรงนี้กูเล่นวิ่งฝั่งนู้นดีกว่าไอ้ที่
ถนนพระรามสอง ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่แต่ข้างหน้าเป็นเขตก่อสร้างครับ ข้างบนนี้เป็น จุดที่เขากำลังจะก่อสร้างกันอยู่ ด้วยความที่กล้องหน้ารถเรากาวหลุดครับ เราก็ต้องถือแบบนี้ตลอดเวลา ตอนนี้เราอยู่ที่วัดรอบเอวนะฮะวัด
วัดรอบเอว
วัดอะไรนะ
เยี่ยมมาก
วัดจุฬามณี
จะเข้าเมื่อไหร่
เฉียบได้ยัง
จะเข้าจะเข้ากี่โมง
เอาเอาทองทองหาย เนี่ย ทองคำปิวไงไม่ใช่ทองคำเปลว มึงยังจะเก็บอีกเหรอ เนี่ย กัดมือกูจะได้คอนเทนต์ไหมเนี่ย กัดได้ปะ
ก็สามารถเลือกได้นะครับทำบุญห้าร้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนก็ไม่รู้
ชมตาลนะฮะใช่ไหมชมตาลเขาเปิดป่าวะ
เปิดเขาเปิดสิบโมงครึ่ง
เราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะ อันนี้มื้อแรกของ UPSIZE ครับ ที่นี่เขาขายเนื้อไดโนเสาร์ด้วยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้อยู่ไหนเพื่อน
อยู่ครัวชมตาล
ไปนำไป
ไปไหนอะ กูกลัวละกูกลัวตกน้ำจริง
ไม่เลย ทำไมกลัวไหมเพื่อนมันแข็งแรง มันโยกหรือกูโยกเอง แต่โยกดิ เฮ้ยเสียงอะไร โยกดิ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
กลับได้ไหม
เสียงอะไร
กลับได้ไหม
พื้นเหรอ
เออใช่
อันนี้เราแวะกินข้าวกันก็เลย มาเดินเล่นเล่นเฮ้ยมันสะเทือน ร้านเขาก็น่านั่งอยู่นะเนี่ยแต่ตอนเย็นๆเนาะ
ปกติปกติก็น่าจะ มาตอนเย็นๆน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่า
อ่าอันนี้เราแวะตอนช่วงร้านร้านเปิดตรงนี้เป็นบาร์เนาะคาเฟ่เป็นบาร์
นี่เขามีเขา ไม่กล้าไปลึกกว่านี้เลย
อุ้ยพื้นมันเอียงอ่ะเพื่อน จริงๆเอาเอาจริงๆน่านั่งนะ
แต่ว่าตรงนี้
น่านั่งอยู่น่านั่งอยู่นี่
เฮ้ยโหตรงนี้มานั่งตรงนี้ดีกว่าไหมเย็นกว่าเยอะเลย
เย็นเจี๊ยบ <laughs> แล้วเขามาเสิร์ฟเขาเดินผ่านตรงนั้น
สะดุดสะดุดสะดุดตรงนู้น
โต๊ะเราอยู่นู้นนะครับ มีรถด้วยนะก็มี ที่นั่งทางเดินเฮ้ยสวยอะ
ครับ
อย่าเอาคอนเทนต์นะ
โอ้โหโลกมือกูเลยนะไม่ได้เลย
ถ่าย insert ถ่าย insert เราต้องการหมุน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 จานเพื่อนหมุนจาน หมุนจาน อย่าไม่ใช่หมุนแบบนั้น ไม่ได้หมุนแบบนั้น เร็วไป ช้าไปเฮีย แล้วกูหมุนเองดีกว่าอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติอาหารเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยมากอร่อยดีครับอร่อยที่สุด
แต่ว่ามีแกงส้มอ่ะไม่ค่อยอร่อย
ถ้าเขาต้มนานกว่านี้หน่อย
ใช่ไหมมันเพิ่งทำเนาะผักมันยังไม่สุกดีเลย
เอาเลยพี่เรา
แล้วก็ใส่ใส่หวานเพิ่มขึ้นหน่อยส้มมันเปรี้ยวเผ็ดโดดเกินไป
เราเป็นเจ้าแรกกุ้งซอสมะขามอร่อย
เออกุ้งซอสมะขามคือดี
ดี
ไข่ยัดไส้ก็โอเคหมูย่างก็โอเคโอเคแล้วเจอกัน ถึงที่พักเรียบร้อย
สบายสบายอะไรวะเนี่ย สบายสบายพูลวิลล่า
เมื่อกี้เข้าเอาของมาเก็บแล้วเป็นไงรู้สึก
ก็ โป่งดี
คุ้มราคาดีเนาะ มีอะไรบ้างไป
ได้ได้
ไปดูกันดีกว่า นี่ทางเข้านะจอดรถได้สองคันตัวนี้เป็นครัวนอกนะฮะมีเตาย่างมีอะไรมีถังน้ำแข็ง นะเข้ามาก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย นี่ ไหนไหนว่ายน้ำดิเพื่อน
ครับ
<laughs> ใช่ไหมก็มีเรือเป็ดให้ด้วย หงส์หรือห่าน
อย่าพูดถึงผม
<laughs> ทำไมอ่ะอ๋อเด็กผีเด็กผี แล้วก็มีนี่ชูชีพให้กันคนจมน้ำน้ำลึกไหมไม่รู้ยังไม่ได้ลง
ลองเปล่าลองเปล่าเพื่อน
<laughs> ใจเย็นๆกลัวกลัวกล้องพังมาเข้าไปดูข้างในบ้านดีกว่ามีอะไรบ้าง ต้องต้องล็อกด้วยเหรอไม่ต้องล็อกมันไม่ใช่บ้านกูแมวไม่ออก เอา เอา สะดุดสะดุดอีก อืมเย็น แล้วก็มีคาราโอเกะให้ด้วยฮะ มีโต๊ะกินข้าว ข้างในนี่โล่งนะ
อืมใช่
ค่อนข้างโล่งเลย เขามีพวกไอ้นี่ด้วย เตียงผ้าใบพวก ไอ้นี่ให้เก้าอี้เหล็ก แล้วก็มีพวกแบบที่ตั้งน้ำอ่ะ ที่ไว้ปิกนิกนอกบ้านอ่ะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ แต่ส่วนครัวเขาดีนะพอดูตู้เย็นดิ
โอ้ครัวเนี่ย เขา โคตรดีเลยเขามีแถมมาให้ด้วย
นะ
เนี่ยเขามีแถม
นั่นอันนั้นเราเอามาเอง
เอาเหรอ
<laughs> นี่เรามีตู้อบลูกไมโครเวฟใช่ไหม
เฮ้ย นี่มันเครื่องทำกาแฟด้วยอะ
นะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เครื่องดริปกาแฟ เครื่องดริปกาแฟนี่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  เรียบร้อยหลักฐาน <laughs> ฆาตกรรม เปิดดูเปิดดูตามตู้นี้มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์พร้อม
ฆาตกรรม
โอ้ที่นี่เขามีอุปกรณ์พร้อม
เนี่ยอันเนี้ยไว้ตี
ตีอะไร
อือตีหัว
แบตนะ
ใช่
แบตนะ
ใช่
แล้วก็ มีพวกจานชามเนอะมึงเปิดทีละตู้เรียงไปได้ไหม
เอาเลยแบบแค่อยากรู้ไงดูก่อนไง
อ่า
เฮ้ยนี่แก้ว
แก้วแก้วกาแฟ
แก้วกาแฟ อันนี้ก็กินกาแฟ
อ่ากินไวน์ กินได้คนเดียวนะทีเนี้ย มีแก้วไวน์แก้วเดียว
แบ่งๆกัน
ข้างล่างมีแก้วสแตนเลส
อ๋อนี่ไงเราก็ไม่ต้องหาแก้วละ
เออกินน้ำใช่
แก้วลงอาหารเอ้ยผมพกมาเผื่อไว้แล้วดิของตัวเอง
แล้วก็อันนี้
อันนี้น้ำปลาร้าไม่ใช่
เซนเซอร์อันนี้ของเขา
อย่าเบอร์อย่าเบอร์
เกี่ยวมี
อุปกรณ์ครัว
ซ้อน
ช้อนส้อม
ซ้อนซวม
มีทุกอย่างช้อนมีด
สะอาดไหมสะอาดเลยแหละ แต่ว่าลวกก่อนก็ดี
สะอาด ใส่แล้วก็ล้างใช้ล้างก่อนใช้ล้างใช้ก่อน
นี่ครับกระทะ
กระทะ
กระทะโคเรียคิงอย่างดี หม้อไห
มีหม้อหุงข้าวด้วย
ต่าง
นี่ไงชามจาน
จานจานชามเขียง
เขียงก็มี
เรียบร้อยทุกอย่างแล้วเราก็มีกระทะ
ไม่ดีนะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เถียง
นั่นนั่นเถียงไอ้สัตว์ แล้วก็เตานี่ก็เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างดีนะ แล้วก็เป็นตัวดูดควันด้วย
มึงไปเคาะของเขาทำไม
ตัวดูดควัน อันนี้ก็มีไมโครเวฟ นะฮะ เข้าไปโอเคมาเข้าไมโครเวฟ นี่ มีเตากบด้วย
เตาอบกบ
อบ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 
<laughs> แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นเขามีน้ำให้ไหม
ไม่มี มีแต่ของเราอ่ะ
ถามจริง ถามจริงแต่ว่าเรา
เอาใส่มาเอง
ของเราทั้งนั้นเลย
ใช่เราก็เอาของมาเองด้วย พวกหมูหมัก พวกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มี
มีน้ำแข็งให้ไหม
นี่ ซอสมะเขือเทศกับมาลองเยสของเราเอง
ของเราของเรา
<laughs> ไอหมูละลายยัง
มาลายจน
อันนี้นะ
เออน้ำแข็งจะหก
อันเนี้ย อันนี้มันฟรีซมา เอาไว้ข้างนอก เดี๋ยวตอนเย็นมันไม่ละลาย ที่กูฟรีซอันนึงเพราะว่าให้มันให้มันเป็นตัวทำความเย็นไง
เอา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 ทำลายของเขาแล้วไปเลย
<laughs> ถ่ายทันด้วยกู เราก็มา ดูห้องนอนกัน อันนี้เป็นห้องน้ำ
เมื่อกี้มีเสียงอยู่ นึกว่าใส่ไม่ผิดอะไร
เราเป็นสามนอนสองน้ำนะ น้ำก็ดีสวยเลย ห้องน้ำดีสวย ใหม่อ่ะ คือที่นี่ เพิ่งสร้างเพิ่งรีโนเวทใหม่นะ ห้องนอนก็เนี่ยปกตินะครับ มีเตียงเสริมให้ นอนห้องนึงได้ประมาณสามคนนะ ถ้าที่นี่ก็น่าจะพักได้ประมาณสิบคน นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำห้องที่สองมันจะ ห้องน้ำห้องห้องตรงนี้มันจะต่อกัน นะครับ ก็ห้องน้ำก็ มันจะต่อกับห้องนู้นเนาะ แล้วก็ห้องสุดท้าย อันนี้ห้องนี้จะดีหน่อย ห้องนี้มันจะติดกับนี่ ติดกับสระน้ำมันจะเห็นสระน้ำได้เลย ห้องนี้ห้องใหญ่สุด ก็มีห้องน้ำห้องน้ำห้องใหญ่ก็ดีโอเค แต่แคบกว่าห้องห้อง ห้องเล็ก
อันนี้เราจะมาดูพ่อครัวนะฮะ อาจจะ <laughs> พี่นัทใส่กางเกง
ทำไมอะ
อาจอาจจะลกหน่อยนะฮะ แต่ก็นี่ฮะ มือโปร
เซ็กซี่
เซฟเซฟเออเซฟอะเชฟเชฟญี่ปุ่นนะฮะ หั่นคอหมูย่างไทยนะฮะ ญี่ปุ่นสนเจิ้นนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก
พูดอะไรเกรงใจพี่จะมีเพื่อน
อันนี้พี่ถั่วนะฮะ พี่ถั่ว อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ทำสามชั้นอบวุ้นเส้น
ทำอาหาร
ทำสามชั้นอบวุ้นเส้น
ให้เบคอน
นี่ดูดูนะคะ
อ้าวอันนี้
เอาดูไม่ได้วะ
อบอยู่ปะเนี่ย ปิดไปแล้วใช่ไหม
ส่วนนี้พี่แนนนะฮะ
เนี่ย
อบอยู่อบอยู่
เอาเหรอ
เตรียมของหมูกระทะ
ห้านาที ห้านาทีหรือห้าชั่วโมงเนี่ยไอ้แบบ
ห้านาทีที่ปรับแล้ว
ส่วนอันนี้
เนี่ย ห้าชั่วโมงเนี่ย
เอ้าปรับเด้งกลับไปเหรอ
อันนี้ อันนี้คนคนหยิบนู่นหยิบนี่กินนะฮะ
เปิดดูว่า
ถามว่าทำอะไรไหม ไม่
ทำเนี่ยเป็นเป็นนักชิมไง
อ่าไหนไหน นักชิม อ่าไหนชิมนี่ชิมนี่หนึ่งชิ้น
ชิมอีกแล้ว
ชิมอีกหนึ่งชิ้น
หน้าที่นี้สุดยอด หน้าที่นี้สุดยอดนักชิม
นี่นี่ ไงดูมันฉ่ำดูนี่ดิมึงถ่ายดิ อ๋ออยู่ถ่ายอยู่โอเคโอเค
เอ่อ เอ่อ
เนี่ย อืม
บอกนะฮะ บรรยายรสชาติ
เหนียวจุซี่มาก
อะไรนะ
เวกูดจุซี่
จูซี่คือ
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำ
แหม มันเปิดอยู่
ดูหมูดูหมู พี่แนนบอกว่าดูหมูให้หน่อย ดูหมู
โอ้โหข้างในนี้หมูเนี่ยเปิดนี่เปิดดูดิ ไม่ยัง
ออกได้แล้วมั้ง
กูได้
ส่วนนี้เป็นคอหมูย่างนะฮะทุกคน
ได้กลิ่นไหม้ลางๆ
ออกได้แล้วมั้งครับปิดยังไงอ่ะ นี่เหรอ
ก็กดปิด
อ้าวกด stop ไม่ได้
ปิด ปิดเตาอบให้หน่อยฮะ
ปิดยังไงอ่ะเนี่ย
ปิดละ
ต้องหมุน
ยัง
ต้องหมุนเพื่อปิด
ยังไม่ปิดกล้องอีก
อ๋ออ่า
หายไปดิ
แล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆไปตัดเอา
แค่สามชั้นก็เอ้ยแค่คอหมูย่างก็อิ่มละ
เออเยอะมากเลย
แค่ชิมเนี่ยตอนนี้อิ่มหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
ของในครัวร้อนนะคะ ทำอะไรก็ระวังกันด้วยนะคะทุกคน
ไฟลุกเรื่อง
คุณมีเวลาเหลืออีกสามสิบนาที คุณคิดว่าเมนูนี้สร้างสรรค์แล้วเหรอ คุณทัศยะมูลคามิ
อ๋อกูไม่ได้ทำครับ
วันนี้เราเป็นตากล้องจำเป็นนะฮะ เพราะว่าทุกคนทำงานหมดเราไม่ได้ทำอะไรนะฮะ
คุณต้องผัดหมึกกับกุ้งนะไม่งั้นมันจะ overcook
ผัดหมึกก่อนกุ้ง
อืม นี่คือ เมนูของเรา นะครับวันนี้ มีหมูกระทะ มีหมูย่าง มีหมึกไข่เค็ม กุ้งไข่เค็ม ไส้กรอกนะครับ แล้วก็มีนี่ เป็น วุ้นเส้นนะฮะ กุ้งเผา
จุ้ง จุ้งอบวุ้นเส้น
ใช่ฮะวันนี้
สวัสดีตอนเช้านะฮะ เหมือนมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อ่าพี่แนนนะฮะ ตื่น วันนี้พ่อครัวตอนเช้านะฮะทำอะไรกินคะ พี่ถั่วค่ะพี่ถั่ว
ทำของเหลือเมื่อวานนะ
เออเมื่อวาน
ใช่ ชีสแม่งแตกหมดเลย สัตว์เอ้ย
เนื่องจากเมื่อคืนจัดหนักกันหน่อย
เข้าครัวเหมือนกัน
ทุกคนเสียงแปลกไปไม่ต้องแปลกใจนะฮะแหกปากเมื่อคืน
ใช่ พิทักษ์มันพากลับไปยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์
เกิดไม่ทันค่ะ เกิดไม่ทัน คนแก่เขาร้องกัน
แต่ละเพลงโอ้โห ไอนงไอน้ำมาหมด ลิปตาอย่างเงี้ย
เกิดไม่ทันแต่ร้องได้ทุกเพลง
เออเกิดไม่ทันจะร้องได้ทุกเพลง
กาน้ำร้อนใช้ได้เปล่าเผื่อ
กระเด็นกระเด็น
ไข่เจียว เอ้ยไข่ดาวไหมนะ
เละเละ
อะไร เอา เปลี่ยนเปลี่ยน เก็บตังค์ก่อน
เก็บ เมื่อเราเที่ยวเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะฮะ หมดแล้ว ตู้เย็น